สวัสดีค่ะ เจทิมาแล้วค่ะวันนี้เจทิจะพาทุกคนไปทำต้มแซ่บเอ็นแก้วหมูค่ะ เริ่มจากการต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยเครื่องต้มแซ่บค่ะ ใส่ใบมะกรูดนะคะ ข่าตะไคร้นะคะ บุบหยาบๆลงไปนะคะ ใส่ลงไปต้มเลยนะคะ ต่อมาเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ เริ่มต้นจากการใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาหม้อทิ้งไว้ค่ะ รอจนเดือดนะคะ เราไปเตรียมเครื่องปรุงรออีกเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นจากการหั่นพริกขี้หนูรอเลยนะคะ บีบน้ำมะนาวลงไปในถ้วยเลยค่ะ ต่อมาค่ะน้ำเราเดือดแล้วค่ะ ใส่เอ็นแก้วหมูของเราลงไปค่ะ เอ็นแก้วหมูเรานำลงไปลวกสักพักหนึ่งนะคะ ไม่ต้องนานมากค่ะ เพราะว่าสุกเร็วนะคะ พอสุกได้ที่แล้วยกขึ้นใส่จานที่เราปรุงน้ำมะนาวกับพริกขี้หนูรอไว้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเติมน้ำปลาอีกนิดค่ะ คนได้ที่แล้วค่ะ เข้ากันแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มแซ่บเอ็นแก้วหมูบ้านเจทิค่ะ กดติดตามเจทิด้วยนะคะ